สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีตัดต้นมะพร้าวนะครับเพื่อทำเก้าอี้นั่งนะครับที่เป็นเก้าอี้กลมๆนะครับแบบนี้นะครับ ซึ่งผมก็ได้ล้มต้นมะพร้าวมาแล้วเสียดายนะครับไม่รู้จะเอามาทำอะไรนะครับก็จะตัดมาทำเป็นเก้าอี้นะครับไว้นั่งเล่นนะครับผม ก็ใช้ เลื่อยมือนะครับสำหรับในการตัดนะครับก็ นี่ครับ ตอนนี้มือแดงไปหมดแล้ว ตัดได้สามท่อนแล้วนะครับผมก็จะทำการตัดสี่ท่อน ก็วิธีการตัดง่ายๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ผมก็จะทำการวัดนะครับมาที่ อ่า สี่สิบห้าเซนนะครับจะได้ อ่าขนาดนะครับพอดีนะครับตามที่เรานั่งนะครับ ก็สี่สิบห้าเซนนะครับ ก็อยู่ตรงนี้ การที่เราจะตัดนะครับให้เรียบตรงแบบนี้นะครับมีวิธีการตัดนะครับให้อ่าตัด ทำไปแบบนี้นะครับมาร์กไปให้รอบก่อนนะครับ เหนื่อยนะครับ กว่าจะได้แต่ละท่อนนะครับใช้ กำลังเยอะมากนะครับเราไม่มีเลื่อย ไฟฟ้านะครับหรือเลื่อยน้ำมันนะครับสำหรับตัดนะครับ นี่นะครับผมก็จะตัดนะครับ อ่า มาร์กเส้นวงกลมนะครับให้ รอบต้นมะพร้าวก่อนเลยนะครับเราจะได้อ่า หน้าตัดนะครับที่เรียบเสมอกันนะครับ อ่า ก็ตัดขาดเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้เก้าอี้นั่งนะครับสี่ตัวนะครับ ตามที่ต้องการแล้วนะครับผม ก็ เหนื่อยมากๆนะครับ กว่าจะเลื่อย ตัดขาดแต่ละดุ้นนะครับ ดูมือนะครับ น่าจะพองอ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะ ทำการ อ่าขัดนะครับเสี้ยนออกนะครับ แล้วจะทำการลงชแลกนะครับ ให้อย่างสวยเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกรอบนึงนะครับ ว่า เก้าอี้นั่งนะครับ ที่ผมทำนะครับ จะสวยขนาดไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ